Top 3 ปัญหาที่ทำให้ธุรกิจครอบครัวมักจะไปต่อไม่ได้นะคะ ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาธุรกิจมายาวนานกว่า 20 ปี แล้วก็ลูกค้าเราก็จะเป็นแทบจะทุกอุตสาหกรรมเลยค่ะ ก็เลยได้พบปัญหาที่เป็น pain point ของเจ้าของธุรกิจ ในเรื่องของการสานต่อกิจการนะคะ ในวันนี้เราก็เลยจะนำเอาประสบการณ์ที่เรามีค่ะ มาบอกเล่าแล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะคะ รวมถึงเคล็ดลับในการวางแผนเพื่อจะป้องกันปัญหาเหล่านี้ให้กับครอบครัวเราด้วยค่ะ ปัญหาแรกที่ธุรกิจส่วนใหญ่ต้องเจอค่ะ ก็คือปัญหาเรื่องของการขาดการวางแผนการส่งต่อหรือการสืบทอดกิจการค่ะ ความหมายคือเมื่อพ่อแม่ไม่ได้มีการวางแผนไว้ในระยะยาวแล้วค่ะ ก็ลืมนึกไปอะค่ะว่าในวันหนึ่งที่พ่อแม่ต้องวางมือหรือออกจากธุรกิจแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอยู่ตรงไหน จะเอาเงินที่ไหนมาใช้นะคะ หรือถึงแม้ว่าได้เตรียมเงินเอาไว้เนี่ยพอใช้เงินไปเรื่อยๆเนี่ยเงินก็จะค่อยๆล่อยหลอลงนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะระหว่างพี่น้องเนี่ยก็ไม่ได้มีการเตรียมก่อนว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำธุรกิจแทนพ่อแม่ที่เกษียณอายุไปแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่เชื่อใจฝีมือกัน ไม่ยอมรับกัน คนนั้นก็อยากขึ้น คนนี้ก็อยากขึ้นค่ะ ก็อาจจะทำให้มีปัญหานะคะ ฟ้องร้องกันขึ้นลงขึ้นศาลข่าวแบบนี้เราก็เห็นได้บ่อยๆนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาก็ไม่ยากค่ะ ก็คือรุ่นพ่อแม่ค่ะ ก็จะต้องมีการวางแผนที่เราเรียกว่า exit plan นะคะ จะได้รู้ว่าค่ะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะวางมือออกจากธุรกิจเนี่ยเมื่อไหร่ แล้วก็วิธีการที่จะส่งต่อธุรกิจ หรือที่เราเรียกว่า succession plan เนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงบ้างค่ะ ในเรื่องของ exit plan นะคะ คือการวางแผนสำหรับอนาคตนะคะ โดยที่เราต้องวางเป้าหมายก่อนค่ะว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องการที่จะเห็นธุรกิจเนี่ยมีการสืบทอดกิจการไปยังทายาทหรือลูกหลานเราเอง หรือเราต้องการที่จะขายหุ้นของเราบางส่วน หรือเราอยากจะ IPO นะคะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ รวมถึงแม้กระทั่งในเรื่องของการ M&A นะคะ เป็นการควบรวมกิจการ อาจจะเป็นเราไปควบคนอื่น หรือคนอื่นมาควบเราก็ได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป้าหมายเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมีการเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจ มีความน่าสนใจดึงดูดนะคะ เพราะว่าถ้าเราวางแผนด้วยวิธีแรกเช่น เรื่องของการ transfer หรือการส่งต่อให้ลูกหลานเนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมตัวแล้วค่ะว่าทายาทเนี่ยใครจะเข้ามาสานต่อธุรกิจ ใครจะเป็นผู้นำธุรกิจ มีวิธีการที่เราจะสร้างเครดิต แล้วก็พัฒนาความสามารถลูกหลานยังไง และที่สำคัญก็คือความสามัคคีของพี่น้องลูกหลานค่ะ เพราะว่าถ้าร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นะคะ ผลที่ได้รับนะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกวิธีไหน ถ้าเรามีแผนล่วงหน้ามีการเตรียมตัวเนี่ยธุรกิจก็จะมี valuation หรือเป็นการเพิ่มมูลค่าไปโดยปริยาย ลูกน้องที่ทำงานกับเราก็จะมีความมั่นใจนะคะซัพพลายเออร์หรือลูกค้าก็จะเชื่อใจแล้วก็มั่นใจว่าธุรกิจเราจะมีความยั่งยืน แล้วก็ที่สำคัญก็คือสินเชื่อธนาคารที่เราใช้อะค่ะเขาก็จะเกิดความมั่นใจว่าธุรกิจเรามีระบบมีการวางแผนล่วงหน้า เห็นความยั่งยืนในธุรกิจแน่นอนค่ะ ปัญหาที่ 2 คือเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัว หรือการบริหารจัดการทรัพย์สินที่ไม่เป็นระบบนะคะ เราต้องยอมรับค่ะว่าเป็นปัญหาคลาสสิกไม่ว่าธุรกิจจะมีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของทรัพย์สินของครอบครัวหรือกงสีนั่นเองค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ครอบครัวค่ะ เวลาทำกำไรได้มาค่ะ ก็จะมีการเก็บเงินที่ทำกำไรได้เนี่ยไปสะสมในรูปแบบของทรัพย์สินต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะพวกเงินกงสีหรือเงินกองกลางที่เป็นสวัสดิการของครอบครัวค่ะ ไม่ได้มีการกำหนดที่แน่ชัดนะคะว่าใครมีสิทธิ์เบิกอะไรยังไงได้บ้าง เพราะว่ารุ่นพ่อแม่ค่ะเราก็ support เลี้ยงดูเหมือนการเลี้ยงดูลูกหลานปกติอะค่ะ พอมีหลานเนี่ยก็อาจจะให้เบิกพวกค่าใช้จ่ายต่างๆ พอไม่ได้มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ พอวันที่พ่อแม่เริ่มจะถอยตัวเองออกมานะคะอำนาจเนี่ยเริ่มจะไปสู่ลูกๆแล้ว ซึ่งเราก็จะมอบหมายให้คนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นคนดูแลพวกทรัพย์สินเหล่านั้น ก็อาจจะทำให้เกิดรู้สึกว่ามันไม่โปร่งใส มันไม่ยุติธรรม มันไม่แฟร์นะคะ อันนี้ยังรวมไปถึงเรื่องของการแบ่งหุ้นให้กับลูกๆด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีลูกแล้วสมมุติว่ามี 3 คนเนี่ยเข้ามาทำงานแค่คนเดียว เราจะมีวิธีจัดสรรหุ้นหรือความเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับทายาทยังไง ประเด็นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แนะนำให้มีการจัดประชุมครอบครัว แล้วก็มีการจัดทำธรรมนูญครอบครัวนะคะ เพราะว่าในธรรมนูญครอบครัวค่ะ จะมีกติกาที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการเข้ามาทำงานในธุรกิจของครอบครัว คนที่เข้ามาค่ะ จะต้องมีการกำหนดล่วงหน้าค่ะ ว่าคุณสมบัติยังไงใครเข้ามาได้ เขยสะใภ้เข้ามาได้ไหมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างผู้นำธุรกิจด้วย มันก็จะเชื่อมโยงไปสู่ข้อแรกนะคะงั้นถ้าเรามีกติกาที่ชัดเนี่ยความสามัคคีก็จะเกิด โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการเบิกจ่ายพวกเงินกงสีสวัสดิการต่างๆนะคะ แทนที่จะให้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้ามีความชัดเจนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าค่ะว่าสิทธิ์ของเราในการเบิกจ่ายเนี่ยจะเป็นได้ประมาณแบบไหนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการส่งต่อทรัพย์สินหรือความเป็นเจ้าของเนี่ยก็มีการกำหนดแนวทางที่ชัดเจนค่ะ ประชุมร่วมกันเลยค่ะว่าครอบครัวเราเนี่ยมีวิธีในการส่งต่อใครสามารถมาเป็นเจ้าของตรงนี้ได้ ได้ไปแล้วเนี่ยให้ไปขายได้เลยไหม หรือจะต้องมาบริหารร่วมกันเพื่อให้ทรัพย์สินครอบครัวเนี่ยเจริญเติบโตแล้วนำผลตอบแทนที่ได้อะค่ะ มาจัดสรรแบ่งกันระหว่างสมาชิกในครอบครัว ปัญหาที่ 3 คือการขาดบุคลากรที่เหมาะสมในการขึ้นมาเป็นผู้นำขับเคลื่อนธุรกิจค่ะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยพอเป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะตำแหน่งสำคัญสำคัญคือผู้นำเนี่ยเราก็มักที่จะสงวนเอาไว้ให้กับลูกหลานนะคะ เพียงเพราะว่าเขาเป็นลูกหลานคนในตระกูลนะคะ ก็เลยขึ้นมาเป็นคนที่จะมาคุมบังเหียน แล้วก็หลีดนำความเป็นครอบครัวไปด้วยพร้อมๆกัน ดังนั้นแทนที่ธุรกิจจะได้เจริญเติบโตเจริญรุ่งเรืองเนี่ยก็อาจจะสะดุดกับปัญหาต่างๆ เหล่านี้ทำให้ผลกำไรเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหมาย และยิ่งพอเจอวิกฤตบางครั้งเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้ธุรกิจเนี่ยเซจนถึงขั้นอาจจะล้มละลายแล้วก็ปิดตัวไปเลยก็มีค่ะ การแก้ปัญหาเนี่ยค่ะเราแก้ไขด้วยการมีแผนเราเรียกว่า succession plan นะคะซึ่งในแผนเนี่ยก็จะมีการกำหนดนะคะว่าคุณสมบัติของผู้นำธุรกิจหรือทายาทที่เราจะพัฒนาเขาให้มาเป็นผู้นำธุรกิจเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติแบบไหนบ้างนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ควรที่จะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของธุรกิจของเรานะคะระยะเวลาที่ผู้นำรุ่นปัจจุบันเนี่ยจะออกจากธุรกิจและจะต้องมีการถ่ายโอนอำนาจนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการของผู้นำรุ่นต่อไปเนี่ยเมื่อมีการทำแผนแล้วอะค่ะเราก็จะได้มีเวลาในการที่จะเตรียมการนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสัดส่วนความเป็นเจ้าของหรือการถือหุ้นของสมาชิกในครอบครัวโดยเฉพาะผู้นำธุรกิจเนี่ยจะมีการจัดสรรหุ้นให้เป็นพิเศษยังไงหรือไม่นะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะก็จะมีความชัดเจนนะคะก็จะลดข้อพิพาทระหว่างสมาชิกได้ส่วนสุดท้ายค่ะถ้าเราอยากจะเผื่อไว้นะคะว่าถ้าในอนาคตเนี่ยลูกหลานเราอาจจะไม่สามารถทำงานร่วมกันได้หรือคุณสมบัติของลูกหลานเราเนี่ยไม่สามารถที่จะนำพาธุรกิจให้ไปถึงเป้าหมายปลายทางได้นะคะวิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมก็คือการหา strategic partner นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าหรือจะเป็นบุคคลภายนอกนะคะที่เขามีกลยุทธ์มีนวัตกรรมหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยที่สามารถเข้ามาร่วมทุนกับเราแล้วทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้นะคะวิธีนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้เจ้าของธุรกิจในรุ่นปัจจุบันเนี่ยได้เงินออกมาบางส่วนแล้วอะค่ะก็อาจจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการวางโครงสร้างล่วงหน้าแบบนี้ค่ะมันอาจจะทำให้ธุรกิจของเราอะค่ะมีระบบแล้วทำให้เป็นการเพิ่ม valuation ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องอย่าลืมในเรื่องของการวางโครงสร้างภาษีด้วยนะคะ และนี่ก็คือ top 3 ปัญหาที่ธุรกิจครอบครัวมักจะเจอกันนะคะ และเราก็เชื่อค่ะว่าหลาย ๆ ท่านที่กำลังดูอยู่ขณะนี้ก็อาจจะเผชิญปัญหาเดียวกันอยู่ก็ได้นะคะ วิธีการที่เราอยากจะแนะนำอะค่ะก็คือหาที่ปรึกษาสักคนที่มีความรู้และประสบการณ์มากพอในการที่จะมาช่วยมองแล้วก็ป้องกันปัญหาต่างๆ รวมถึงการจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะว่าเราอย่าลืมอะค่ะว่าเวลาคนนอกเขามองอะค่ะเขามองด้วยมุมของคนนอก แล้วก็มีความเป็นกลางมากกว่า ดีกว่าที่เราซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยมองปัญหาของตัวเราเองค่ะ อาจจะมองได้ไม่ครบรอบด้านก็ได้ค่ะ IDOL Planner ในฐานะที่ปรึกษาธุรกิจ เรามีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี และความเชี่ยวชาญที่จะช่วย support ปัญหา โดยการที่จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดพร้อมกับมีการดีไซน์ออกแบบแผนให้เหมาะสมกับธุรกิจได้อย่างครอบคลุมค่ะ หากท่านสนใจบริการดีๆจาก IDOL Planner สามารถที่จะติดต่อเราได้ทางช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ และอย่างเดิมค่ะ หากท่านสนใจสาระดีๆ อย่างนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ